วันนี้เราจะพามาขุดกระเทียมที่เหลือ ขุดไปแล้วครึ่งแปลง อันนี้เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง อันนี้ปลูกมะเขือ หญ้าเนี่ยก็ขึ้นดีจัง ถ้าฝนมาเมื่อไหร่ หญ้าได้พรึบพรับไหม มีข้อดีข้อเสียผสมกันไป มีฝนก็ต้องมีหญ้า แล้วก็มีต้นไม้งาม ควบคู่กันไป มะเขือ มะเขือ เมื่อก่อนแปลงนี้ก็ปลูกกระเทียม ทั้งแปลงเลย ขุดไปแล้วครึ่งหนึ่ง ขุดไปแล้วครึ่งนี้ครึ่งหนึ่งนี้ ตอนแรกก็เก็บไปกินสด ตอนนี้มันแก่มากขึ้น ก็ต้องมาขุดขึ้นจากดิน เมื่อวานเย็นนี้เพิ่งรดน้ำไป ให้ดินมันอ่อน มันจะได้งัดง่ายๆ รดน้ำถอนหญ้าเมื่อวานนี่ นี่ต้นกระเทียมเรา กระเทียมเรา ดินอ่อนๆ มันจะหอย หอย หอยนี่เยอะจริงๆ เนี่ย หอยที่ฝรั่งก็ไปอบชีสกันนะ แต่อันนี้มันเป็น ตัวเล็ก มันยัง ไม่โต เราต้องฆ่ามันทิ้ง ไม่งั้น โอ้โห เต็ม สวนเราอ่ะ กินหมดอ่ะ กินใบ กิน ยอด กินทุกอย่างอ่ะ ถ้ามันจะกินอ่ะ สตรอเบอรี่เนี่ยก็ขโมยกินหมด มา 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 เราจะมางัดกระเทียมให้ดูกัน เห็นกันหรือเปล่าเนาะ บัดทีนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เช้างัดไปได้หน่อยนึงเนี่ย เอาน้ำมารดเมื่อวานค่อยงัดง่ายหน่อย ดินมันอ่อนไง งัดง่ายเห็นไหม ถ้าดินแข็งแล้ว เดี๋ยวกระเทียมเสียหาย ต้นขาดเท่านี้มั่ง ถ้าดินแข็งงัดนะเนี่ย วันนี้เราจะมางัดเอาน้ำรดไว้ตอนเย็นของเมื่อวานนี้ เอาพวกให้ห่างจากต้นหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทิ่มกับ อันนี้ในหัวกระเทียม อยู่เมืองไทยแล้วปลูกที่ไหนล่ะ <laughs> อยู่ที่นี่เขาปลูกเราก็ต้องปลูกบางทีคนรัสเซียเขากินกระเทียมสดกัน ก็มาถอน ไปกิน เอาไปจิ้มเกลือกิน กับข้าวบางอย่างเหมือนกับ มันตัดกันอะ แปลงนี้ทำใหม่นะทำ ขุดดินเมื่อตอน หิมะหมดไป ช่วง หิมะหมดไปอากาศร้อนๆก็ต้องรดน้ำนะกระเทียมก็ต้องการน้ำ เนาะผักทุกอย่างแหละ ต้องการน้ำแต่ก็ไม่ได้ต้องการมากมายอะไรแต่ก็ต้องการอ่ะ หัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เห็นไหมมึง เพราะว่าไม่ได้มาตัดดอกมันไปกินไง ตัดไปกินครึ่งๆไงแล้วลืมมาตัดอีกหัวมันก็เลยไม่ค่อยโต ไม่ได้ตัดดอก เราก็จะพามาดูเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ปลูกกระเทียมมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันก็ต้องการน้ำอ่ะมันแรงเกินไปมันก็ ไม่ไหวเหมือนกัน โอ้โหนี่หัวเล็กจังเลย <laughs> หัวเล็กมากใส่พันธุ์เล็ก บางทีดินมันแข็งด้วยหัวมันก็เลย บางทีก็ไม่ได้มารดน้ำมันร้อน บางทีมันก็เปลืองน้ำนะน้ำที่นี่ ยูนิคละ70 รูเบิลน่ะ จะเปรียบเทียบรายได้ มันก็เท่ากับบ้านเราเท่ากับยูนิคละ70 บาทอ่ะ จะไปเปรียบค่าแล้ว เปรียบค่าเงินก็ไม่ได้เราต้องเปรียบค่ารายได้ของประเทศนี้ หัวไม่ค่อยใหญ่เนาะไม่ค่อยได้รดน้ำมัน นี่เขาไปถอยรองเท้าบูทมาใหม่นี่ เป็นแบบยาง แต่ไซส์เล็กไปหน่อยไซส์ใหญ่กว่านี้ไม่มีแต่ชอบสี ฮะ
No, เพียก
เอาอาหารหมาไปด้วยอาหารหมา
ยินเพียก
เปียก yesterday put น้ำ
Now good.
กูด อาหารหมาอาหารหมาไปด้วย ขอบคุณครับ สามีจะไป ฟาร์มไป เตรียมเก็บเกี่ยว การเกษตร ปีนี้การเกษตรแย่นะ หิมะน้อยฝนไม่ตก ดินค่อนข้างแข็ง เพราะปีนี้ปีแรกเนาะเพิ่งทำแปลงนี้ ยังไม่ค่อยมีใบไม้อะไร เป็นดินเพียวๆ หัวเล็กไปหน่อย ไม่ได้ มาตัดดอกไปกิน กับไม่ค่อยได้รดน้ำมันไงน้ำแพงไง <laughs> ปลูกตามมีตามเกิด โอ้นี่ใหญ่แสดงว่าพันธุ์มันดีนี่ โอ้ อะไรหัวเล็ก หรือว่ามันเป็นพันธุ์หัวเล็กกว่า ที่เราคับแคบ <laughs> ที่เราคับแคบ ยังไม่หมดใกล้หมดแล้วอีกหน่อยนึง โอ้ย หัวก็จึ้งอะ <laughs> หัวก็จึ้งเลย โอ้ ไม่ได้ตัดดอกไม่ไหว ปีหน้าต้องมาคอยดูแล้วเตรียม โอ้ เห็บแมลงมากัดต้น กัดต้นไม่เป็นไร อย่ามากินหัวกระเทียมฉันละกัน สงสัยมันคงไม่กล้ากินเพราะกระเทียมมันเผ็ด <laughs> กระเทียมนี่เป็นพันธุ์กระเทียมที่มาจากประเทศจีนน่ะ ซื้อมากินในซูเปอร์ แล้วก็แบ่งมาปลูก โอ้ย ตรงนี้ดินแข็ง น้ำไม่ถึง หัวไม่โต หัวไม่ใหญ่ไม่โต สงสัยไม่ค่อยได้กินน้ำ <laughs> ประหยัดน้ำน้ำแพงคิดดู10 ยูนิตก็ปาก็ไป700แล้ว โอ้ รายได้ก็เท่ากับบ้านเรา อ้าวยังเหลือ ดูชุดคนงานซะก่อนเนี่ย <laughs> คนงานถอนกระเทียม เตรียมดินไว้ รีบขุดเตรียมดินไว้เดี๋ยวจะปลูกพริกจินดาพริกเผ็ด เอาไปใช้ประโยชน์อีกอย่างมันจะช้าไปหน่อยก็ไม่เป็นไรไง โอ้ยหัวน้อยหัวน้อย ไม่ค่อยได้กินน้ำแล้วก็ ไม่ได้มาตัดดอกไปกินนี่ หัวน้อยหัวน้อย โอ้ยหัวไม่ใหญ่เลยเสียดาย ไม่เป็นไร อาจจะเป็นความ ไม่ค่อยได้ใส่ใจของเราเนาะ ไม่เป็นไรแต่ก็ยังพอได้กิน โอ้อยู่นี่อีกหน่อยนึง อยู่ตรงนี้นิดหน่อย เศษ3/4ของแปลงไอเศษ1/4ของแปลงนี่ไอตัวนี้หัวน้อย หัวน้อยเพราะว่าไม่ค่อยได้รดน้ำก็ไม่ได้มาตัดดอกออกตัดดอกไปกิน เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวจะพรวนดินไว้ เอาพลั่วนี่แหละ แงะดินเอา มันลึกแล้วมันซุยบ้านเราเอาจอบแล้วมันไม่ลึก เดี๋ยวตอนเย็นจะปลูก พริกจินดาอีกรอบ นี่อันนี้พริกจินดา พริกจินดาของเรานี่เริ่มโตแล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่าเอามาลง ตอนเย็น ทันไม่ทันก็ลงไปลูกพริกมันเหลือเสียดายดีก็อยู่ในกระถางตาย นะ แค่นี้ก็พอกินแล้ว ถ้าเกิดได้ไปในเมืองก็เอาไปฝากเพื่อนในเมืองเพื่อนในเมือง มีอยู่คนนึง ในเมืองก็ไม่ได้ค่อยได้เข้าบ่อยถ้าแฟนไม่ได้ไปทำงานก็ ไม่ได้เข้าไม่ได้ไปธุระอย่างเงี้ยไม่ได้ไปซื้ออะไรเครื่องยนต์ไม่ได้ไปทำเอกสารก็ไม่ได้ไปก็อยู่นี่แหละ อยู่กับบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกเหมือนต่างจังหวัดบ้านเราอะ ที่1 ไร่นิดหน่อย ปลูกไป ถ้าเป็นบ้านเราก็1 ไร่มันก็ปลูกเนาะถ้าคนจะปลูกนะแต่ว่าบ้านเรามันจะร้อนหน่อยอ่ะมันต้องมีน้ำอ่ะถ้าเปิดแต่น้ำก๊อกอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวอ่ะถ้าใช้ดีต้องเจาะน้ำบาดาลอ่ะ มันจะประหยัดค่าใช้จ่าย เป็นไปได้ก็ต้องศึกษา YouTube อีกอะเนาะอย่างว่านะคนบ้านนอกก็ไม่มีเงินมาเสียค่า อินเทอร์เน็ตเนาะคนแก่ๆนะแต่ถ้าวัยรุ่นมัน ก็อาจจะมีเสียแต่เขาไม่ได้สนใจของพวกนี้ไง ของอะไรที่เราพอปลูกได้เราก็ปลูกไป อันนี้ก็มะเขือรัสเซียเนี่ยมะเขือม่วง วันนี้เราก็เอาบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆมาฝากกัน ปากกา <laughs>